อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับผมนี่คือจุดสุดท้ายที่ผม ไปขายแล้วโดนเขาไล่นะครับผมอยู่ตรงนี้นะ ขายอยู่ตรงนี้เลยนี่ทางโค้งมันอยู่ตรงนี้นะผมเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะ แล้วมีเสียงรถใหญ่วิ่งไปมาด้วยนะ เนี่ยครับมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย วันนี้เหมือนมีคน มาแจกสิ่งของพวกผัก ถั่วฝักยาวผักรวมถึง มะเขือเทศ ขายพวกนี้นะ เห็นพี่น้องชาวเมียนมาหรือชาวพม่าวิ่งไปเอากัน ไม่สามารถที่จะไปถ่ายใกล้ๆได้นะผม เพราะว่ามันก็กลัวโควิดด้วยประการหนึ่งแล้วก็ฝนตกหนักไม่มีร่มนะผม แต่พี่น้องชาวเมียนมาเขามีนะ เขาก็วิ่งกันไปเอาเขาเออเขาเรียกอะไร วิ่งไปเอากันโอเคนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับผมมันจะอยู่ ตรงหลังวัดนู้นแหละครับผมเนี่ย เขากำลังเดินเข้าไปอยู่จุดนู้นนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆสังเกตให้ดีมุมอยู่ตรงนี้นะทางโค้งอ่ะ อยู่ตรงหัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยสีแดงเนี่ย เขาบอกว่าผมอยู่ทางโค้งนะเพื่อนๆสังเกตให้ดี มันห่างจากที่ผมตั้งอยู่ประมาณสิบเมตรได้นะ แต่เขาบอกไม่อนุญาตให้ผมขาย แล้วไล่ผมออกดื้อๆเนี่ยเนี่ยผมอยู่ตรงนี้เนี่ยครับผม รถ ก็กลับได้สบายตรงนั้นนะครับผม แต่ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้มันรถใหญ่มันวิ่งนะ ผมอยู่นั่งข้างทางนะ นั่งอยู่ข้างทางขายของอยู่ตรงนี้นะผม ข้างทางหลวงแล้วตอนนี้ แต่ตรงนี้มันจะมีร้านป้าๆขายผักอยู่แล้วก็มี โรงเรียนอยู่ข้างหลังนะผม มีร้านมินิมาร์ทอยู่ตรงนี้ครับผม ฝนตกดีครับผม ยอดขายไม่เท่าไหร่ครับแต่น้ำใจคนนั้นไม่ไหวจริงๆขายได้ไม่ได้แต่เราพอสู้นะแต่น้ำใจคนนั้นไม่ไหวนะ บอกไว้ก่อนเลย